สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของแม่เขียวน้อยนะครับในงวดก่อนเพิ่นให้เข้าหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับงวดนี้มาตามอีกแล้วนะครับเพิ่นว่าฝันดีนะครับผีผู้มาฮ้องบอกงวดนี้มาฮ้องบอกคือเก่านะครับลองไปติดตามว่าเพิ่นฮ้องบอกตัวใดได้เลขตัวใดไปติดตามกันเลยครับอ่าสวัสดีครับแม่เขียวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้ะ
วันนี้ก็มาตามในทางแม่เขียวน้อยเนาะคือเก่านะครับ
จ้ะ
เมื่อวานก็ฝันอันนั้นก็ ฝันไม่เอาไม่เนาะอันเก่าว่าเราถึง
<laughs> จ้ะ
เพื่อได้มากระตามเพื่อได้มามักกันแล้วไปเนาะ
จ้ะบ่ได้มาก็ตาม อั่น ฝันใหม่มื้อวานนี่
อืมเพื่อก็ไป
ว่าสิบ่ฝันก็ยัง เพิ่นก็ยัง
อืม อืมเพื่อก็ต้องร้อยหมาเลยเด้
มา มา อั่น บอกมาให้อีกอยู่
อืม
ก็บ่ได้ไปคิดอิหยังเดะ มื้อ มื้อวานนี้เนาะ มันเป็นวันอังคารพอดี อั่น ไปซื้อดอกกุหลาบมาไหว้เพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยซื้อธูปแดงมาให้
อืม
มันเลยมีธูป อั่น เลข อั่น ดอกหนึ่ง บาดนี้ก็เลยมาจุด จุดแล้วก็สวดมนต์ไป สวดมนต์ไป บักหลายบทพู้นล่ะ
อ๋อ
บัดนี้ อั่น ธูปมันพันเปื่อยเบิด บ่เห็นเลขจักตัว บัดนี้ก็เลยว่า โอ้ ลูกอุตส่าห์ว่ามี มีธูปดอกเดียว ลูกอุตส่าห์ว่าห่าเทื่อบ่ฝัน ก็เลยสิจุดธูปขอว่าซั้น บัดนี้บ่มีเลขจักตัว บัดยามคืนเลยไปฝันเดะบัดนี้ ไปฝันว่า อั่น สองห้าสี่สี่นั่นเด้ แตกแล้วว่าซั้น สองห้าสี่สี่ ก็คิดว่าจุดธูปขอเพิ่นแล้ว อั่น ก็เลยมีเสียงไปบอกอะนะว่าสองห้าสี่สี่แตกแล้ว แตกคักแล้วว่าซั้น แบบเจ้าของ อั่น พอสวดมนต์แล้วสิเบิ่งเอาธูปเลขแหม
มันแตกมันเบิดไม่เห็นด้วย
แม่นบ่มีนั่นเดะ บ่มี อั่น
อืม
บัดนี้ก็เลยว่า โอ้ย เสด็จพ่อเอ้ย เสด็จพ่อก็ดี ท้าวเวสสุวรรณก็ดี ปู่พญานาคก็ดี ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
คันผู้ใดสิ อั่น มาสื่อกับลูกมาบอกลูกนั่นก็อยากให้ไปเฮ็ดอิหยังก็มาบอกโลด ก็เลยคิดไปเว้าไปจั่งซี้ล่ะ
อืม
ก่อนสินอนก็พอไหว้พระอยู่หิ้งแล้วก็เข้าไปในบ่อนก็ไหว้หัวบ่อนอีกหั้นนะ
อืม
อั่น ก็เลยฝันว่า อั่น สองห้าสี่สี่นั่นเด้ แตกแล้วว่าซั้น แน่ ก็ส่ำนี้แหม ความฝันก็ส่ำนี้ล่ะเพราะว่า
จั่งบ่ได้ตีเนาะ
เออ แต่เรื่อง
ตัวเลข
แต่เรื่องจริงนั่นคืออธิษฐานแล้วก็ว่า อั่น ลูกมันมีธูปดอกเดียวธูปเอามาไหว้เสด็จพ่อรอห้านั่นก็เลยจุดขอเพิ่นว่าลูกสิขอโชคนำธูปดอกนี้เด้อมันผันบ่มีมันผันบ่ได้มันมันเปื่อยถิ่มเบิดบัดนี้เลยไปฝันว่าสองห้าสี่สี่เด้มันแตกแล้วว่าซั่น
อืม อืม อืมพอดีได้เสด็จพ่อเราหามาใหม่บ่
แม่นได้
นะครับก็ก็เลยมาขอเพิ่น
แต่ได้มานี่ก็ถือว่า
อืม
คิดอิหยังก็ก็ได้อยู่เดะก็
เด้อ
สมหวังอยู่
โอ้ยบ่ได้ขอขึ้น
<laughs> บ่ได้ดอกเพิ่นอยากมาอยู่แล้ว <laughs> เออ
ขอคืนจั่งซี้ มันคือมีดวงมันคือโชค
พอดีอั่นเพิ่นฝันเพิ่นฝันเดี๋ยวเราไปคือเด้เอาองค์เฮียนให้ไม่เขียวหน่อยบ่ก็คิดแล้วล่ะ
เอ้า คัน
พอดีเพิ่นจะวานไปเฮียนกันเลยไอ้นี่นะไม่เขียวหน่อย
เอ้าขนาดอันนั่งหยิบผ้าอยู่เนาะอันได้พอได้ดอกกุหลาบมาค่ำๆเนาะเฮ็ดโอก็เลยว่าพ่อเอ้ยอันมันบ่เข้าลาวสตาร์ลูกสิขอใส่น้อยเด้อว่าซั่นไปเอาไปใส่น้อย
อืม ถือเคยเด้อ
ถูกเสยบัดนี้ <laughs> ลูกขอทุนคืนแหน่เถินลูกเบิดไปสองร้อยว่าซั่นดอก <laughs>
ดวงมากเลยเนาะเขียวหน่อยเนาะเอฟ
แล้ว
ซีก็จมว่าเสียดายไม่ได้ตามมาหน่อยซั่น
น้อย
<laughs>
เอฟ ซี ก็ว่าอยู่ดวงไม่เขียวหน่อยกำลังมานะช่วงนี้เนาะครับอืมเฮาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
อันน่ะ จ้ะ จ้ะมื้อนี้ก็อยากให้ให้ได้อะให้ได้เต็มได้กันเต็มๆมือเต็มๆไม้แหน่เนาะ
บ่ อืม ครับ
ค่ะ
อืมมันก็ให้ตัดดีๆมันก็สิได้อยู่สี่ตัวเนาะนะครับ
จ้ะตัดตัดสามตัวให้แหน่สามตัวเขียนตัวแดง
อืม เออ
สองห้าสี่กับห้าสี่สี่
อันนี้ไม่เขียวหน่อยเอาของให้เล่นวะ
จ้ะ
ที่ของมักซื้อกันวะ
อันนี้เอาของตะของซื้อให้เลยสองห้าสี่
สองห้าสี่
สองห้าสี่
กับห้าสี่สี่
ห้าสี่สี่
นั่นล่ะนี่ล่ะ
ว่าไงซับตัวซื้อซ้ำนี่ไม่เขียวน้อยซื้อ
จ้ะสามตัวซื้อซ้ำนี่
อืมลองมาเด้อพี่น้องสามตัวแตกงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นว่าแตกแล้วเนาะ
จ้ะแตกแล้วแตกแล้วอันแบบว่าเฮาเฮาตั้งจิตใส่ธูปนะว่าแม
อืม่
นเป็นหยังอั่นลูกว่าสิขอเพิ่งนี่ล่ะ
เอามาเลยขอเพิ่มให้เด้อ
คัน คันบ่เห็นในธูปก็ให้ไปเข้าฝันลูกเด้อซั้น
อืม
ความคิดว่าซั่นเถาะ
อ่ะนะครับ
บัด ที่เว้ากับเพิ่นนั่นน่ะที่พอสวดมนต์สวดหยังแล้วพอไหว้แล้วมื้อคืนก็เป็นวันโกนเนาะ
ครับ
มื้อนี้ขึ้นสิบห้าค่ำเด้มื้อนี้วันเพ็ญเดือนสิบสองเด้มื้อนี้
ครับ
นั่นล่ะก็เลยว่ามันแตกแล้วเด้สองห้าสี่สี่มันแตกแล้วเพิ่นว่า
อันนี้เป็นเสียงคนมั้ย
เสียงเสียงเสียงผู้ชายนั่นล่ะเสียง
อื ม
สองห้าสี่สี่มันแตกแล้วเด้อว่าซั้น
เสียงผู้ชายเนาะ
มื้อคือมื้อวานเป็นผู้หญิง
อืมครับเอา
จ้ะ
ก็คงสิมีโชคเนาะมีกับเขาเนาะว่าเนาะแต่ว่าไปเขาไอ้
จ้ะ ข้าวน้อยปกติจ้ะ
ฮานอยแทน บ่ได้ไปเขาลาวสตาร์เนาะ
จ้ะ
เพิ่นให้ย้อนแปดศูนย์
เพิ่นว่าลาวสตาร์ออกแล้วเด้อศูนย์แปดหกเพิ่นว่า
เออบอกศูนย์เจ็ดวัน
มื้อวาน แม่นมันได้ออกศูนย์เจ็ด
ลดแต้มหนึ่งเนาะ
กับหกโอ๊ยกับหกแปดหก
อืม ตามนี้พี่น้องมาเบิ่งดีๆนะครับ เสียงผู้ชายบอกกระแตเขาเด้สองห้าสี่สี่นะครับ
จ้ะ
หมอเลยตัดให้สองห้าสี่สี่ห้าสี่สองสี่นะครับเป็นสี่คู่ นะครับไม่เขียวน้อยว่าสามตัวเพิ่นตัดให้สองห้าสี่ ห้าสี่สี่นะครับหมอเลยก็เพิ่มเนี่ย สองสี่สี่นำเด้อนะครับที่ครบสู่ตัวเลย
จ้ะ
จะบ่มีผ่านในสามตัวนะครับ
จ้ะ
อืมเลขมันเป็นเลข งามอยู่ นะครับเพิ่นเลยมักนำไม่เขียวน้อยก็จัดไปเลยนะครับ ตัวแถมหมดเลยก็ลองมาเด้อ
จ้ะตัว
แถมสองสี่สี่
แม่น
เออ
นะครับมันให้ให้สามชุดนี้มันจะบ่พลาดทั้งตัวนะ
จ้ะวงอันตัวมักอีหลีก็อันห้าสี่สี่นั่นล่ะเนี่ยเนี่ยมักในวงนี่นะ
ตัวใด อืม วงอะไรนะ
จ้ะวงให้นะ
อ่าสี่สี่
จ้ะ เนี่ย นั่นล่ะตัวมัก
อืม มักสายเบิ่น
บ่เพราะว่ามักแม่นมักมักนั่นก็คือว่ามันบ่เปลืองแล้วก็ บ่มันก็มักอีหลีนั่นล่ะใจก็แบบมักตัวนี้อีหลี
ครับ เกี่ยวเป็นคนที่มักเลขบ่เปลือง
จ้ะ
ให้เลขเบิ้ลให้เป็นเลขเบิ้ลมาเนี่ยบ่มีพลาด
นำแม่น
จังบ่ได้ซื้อหลาย
คันเลขเบิ้ลมานี่คือ
อันว่า บ่มีพลาด นะครับก็ ถือว่าฟันดีนะ
จ้ะ
พี่น้องอีซี่บางคนก็ว่าโอ้ยฟันดูสิเนาะมันต้องเข้าใจเนาะเพิ่นคนมีเส้นนะครับเพิ่นคนมีเส้นเพิ่น เพิ่นฟันมันก็ออกอีหลีไอ้ฟันบ่ออกเพิ่นสิมากับออกซุมื้อมันเห็นบ่
จ้ะบ่คันบ่ฝัน
อืม
ก็มีอยู่เดะเราก็บอกว่าบ่บ่ฝันอยู่เดะเนาะ
อืม อืมมันก็ฝันเฮ็ดจั่งใดเนาะ
บ่ฝัน จ้ะมันแฮ่งฝันคันบ่ฝันมันก็บ่คือบ่ฝัน
อืมมันฝันก็มันก็เป็นโชคอยู่ตลอดอยู่นะ
มันฝันมันก็
จ้ะ
งวดวันก็สิบสองนะครับผู้ใดตัดเลนก็คือได้
จ้ะ
เฮาก็ตัดได้เห็นฮอดภาพตัดได้เห็นฮอด ว่ามันออกอีหลีเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ทุกทุกฝันส่วนใหญ่จะออกทุกฝันเนาะไม่เกี่ยวน้อยนะครับ มีงวดใดสิบ่ออกบ่ค่อยมีนะน้อยที่สุดว่าสิบ่ออก แต่ว่ามันบางทีมันก็ออกหน้าออกหลังตัดหน้าตัดหลังเนี่ยเป็นปริศนาเนี่ยสินะ
แม่น
ผู้ใดมีความสามารถเฮาก็พยายามเล่นเอาเนาะ
จ้ะ
คือต้องเข้าใจว่าคนคนดวงบ่เท่ากัน บางคนจังอันสองหกก็บ่ไปกลับหัวสองเก้า สองเก้าบ่กลับหัวสองหกสิ
ก็นั่นแหล้ว
ก็มีเห็นว่าล่ะบางคนก็ตัดแต่สอง ตัดแต่แปดหกสิสิบสองยังบ่ตัดเลยไหม
จ้ะ
เลขพวกนี้มันบางทีมันย้อนดวงไปดวงมันเนาะ
แม่นห่าลาง
อืมเฮาก็อย่าว่ามันกินง่ายแล้วเฮาก็เอาบ่มาแย้มกินจักหน่อยแหน่
คันผู้ผู้มีดวงก็จับใส่
อืม
ก็ถูกเนาะ
แม่นก็จะตรงหลายใช่ไหมเข้ามา บางทีเลขมันก็ต้อง มันอาจต้องใส่ ลึกๆนิดนึงสินะบ่แม่นว่า ให้มาตรงๆก็เอาตรงๆเลยก็อาจจะ
บ่
<chuckles>
มันก็มันได้ยากกว่านั้น
บ่แม่นว่าเขียนจั่งใดเอาเขาเจ้าเอา
แม่นอีหลีแหล้วเออ
อืมแม่นจังแม่ไพ่นี่แม่สองเก้าเต็มๆเนี่ยเขาเจ้าว่ากลับสองหกสินะ
จั่งซั้นบ่ สองหกอยู่ทางหน้าเด้
เออ
นายเขาเจ้าว่าคิดเขาเจ้าคิดแต่สองเก้า
เออ
สองหกก็ยังมี
พอเลขแม่ไพ่มาเก่าเลขเลขอันล่างสองตัวน่ะมันเข้า
แต่ว่าอยู่ข้างบนมันเป็นสองหกอยู่เนาะ
เออ เอฟ ซี ก็เลยมักแต่สองเก้าบ่กลับสองหกสินะ
ขนาดมี
โอ้
มันกินกันหน่อยๆเท่านั้นไง
สองหก
มัก มัก
อืม
สองตัวหลัง
อืมสองตัว
อืม
อืม
นี่จังให้ไม่เขียววงซีซีนี่สองซีก็อย่าลืมสินะเข้าใจบ่เพราะว่ายังซีสองตัว
จ้ะ แม่นอัน อันนี้คือความมักของแม่เขียวน้อย
อืม
แต่ว่าบัดนี้ห่าเที่ย
แมน
เอฟ ซี มีดวงนำ
อืม จังปริศนานั่นก็ซีสองตัวนี่ก็อย่าไป ทื่นแต่ซีซีกับสองซีก็ลองมาไปน้ำแน่
จ้ะ
เนี่ยความหมายมันเป็นปริศนานิดนึงสินะนะครับ
คือ คือหมอรวยก็ตัดให้เบิดซุตัวคักแล้วเนาะ
อืม ครับเออหายว่าเอ้ยมักซีซีเนี่ยก็อย่าลืมสองซีสองหางสินะ ก็สามารถได้สุโตเราไปนะครับ
จ้ะ
แต่ว่าเขาตัดให้เห็นภาพรวมเลยนะครับคำว่าภาพรวมเนี่ยมันบ่พลาดเนาะ เอฟ ซี ก็ว่าหลายตัวเขาว่าหลายตัวเฮาเฮาก็ไปเทียบกับอาจารย์อื่นจังซี่ก็ได้
จ้ะ
อาจารย์ท่านนี้เพิ่นจับคู่มามีตรงกันว่ามีเขียวน้อยว่าอาจารย์อีทอาจารย์สมหมายนะผู้สามเงาสิผู้ที่เขาจำมันแม่นเรียนคำนวณนะเฮามาเทียบใส่ได้เนาะนะครับ
จ้ะเลขคำนวณเทียบใส่กับเลขฝันเนาะ ก็จับใส่มักเลขคำนวณ
แม่น ครับ เมื่อก่อนมันเลยก็เทียบได้ช่วยจับอาจารย์อีทใส่กับแม่ไพ่แม่เกงสิก็เออเข้ากันเก่าเลยจังซี่นะ
ติ ตัวใดมันเข้ากันติ
สองหกนั่นเด้
โอ้
นะครับหกสองนะครับมันก็เป็นเทคนิคกันนะครับเขาบ่ได้ปิดกั้นในเวิร์นกันใส่กันในเวิร์ดเนาะ
ค่ะ
อืม บางทีเขาก็ไปเบิ่งเลขวิ่งเพิ่นแม่นๆมาใส่กันนะ ก็ต้องพิจารณาจักหน้อยนะครับเพื่อโชคลาภเนาะ บางทีคนทุกคนก็บ่มีโชคพร้อมกันเนาะ
แม่น
อ่ะให้โชคกันมานะไม่ใช่น้อยตามนี้พี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆไม่ใช่น้อยที่แบ่งปันวันนี้ก็
ค่ะ
เอฟ ซี ช่องมัน สามตัวแตกเด้อรวยยกช่องให้ได้เฮ็ดบุญใหญ่เนาะนะครับ
จ้ะ
พี่นาฏเพิ่นก็เปิดหัวไว้แล้วเรื่องระบบน้ำเนาะ อืมก็เปิดหัวไว้ให้แล้วนะครับก็ คงจะได้ต่อเพิ่นก็ส่งภาพส่งหยังมาให้แน่ละนะครับ อืมก็ทยอยมาเนาะฮะ ช่วงมันเฮ็ดบุญใหญ่นำกันเด้อพี่น้องนะครับสวัสดีครับ